ส่วนน้องชายเรไรเดอร์ก็ เป็นอันดับ2ของ3คะแนนครับยิงไปทั้งหมด30ลูกครับ
มาแล้วครับ ผู้เล่นลงสนามเรียบร้อยนะครับ5ตัวแรกของทั้ง2ทีมนะครับ วันนี้ทางฮูเปอร์ใช้เป็นเติมเต็มก่อนนะครับโอกิโอกะครับ แล้วก็เจ วันนี้พักเรนะครับ แล้วก็ใช้น้องก้าวลงมานะครับเป็นผู้เล่นหญิงก่อนนะครับ
อ๋อแล้วน้องหมายเลข13ครับน้องผู้เล่นผู้หญิงน้องใบตองครับ
ใบตองน้องใบตอง ยิงลูกโทษ ลงไปครับ มาครับ2-0ครับสยามสแลมเมอร์ออกนำก่อนนะครับนี่อันตรายนะครับในช่วงการออกสตาร์ทครับแต่บางเกมนี่เขา ตื้อไปตัน quarter สุดท้ายนะครับต้องรอดูอ้าว travelling ครับการออก
จะเป็น turnover อีกครั้งหนึ่งของฮูเปอร์
เป็นยูไดครับพาบอลขึ้นมา ยูได เอ้าไม่มีใครจับลองปืนเรียบร้อยเลยครับโอ้ ออกขวามากล้าวโล่งโล่งเรียบร้อย
ง่ายๆครับฮูเปอร์ครับ
อยู่ใดครับพาบอลขึ้นมาทางขวา คอร์สหลบมา baseline แล้ว jump shot เองโอ้โหสเติมเต็มได้หรือเปล่าครับ ลูกโทษเก็บได้ครับเอวิสได้อีกแล้วลากขึ้นมาเองซ้ายเข้ามาแล้วขึ้นวางขวาลูกนี้เรียบร้อย
พอเจที่1ครับ
อาจจะต้องเซฟให้ดีเลยครับ ไม่งั้นนี่โดนไปอีกรอบหนึ่งนี่ลำบากนะครับ ลูกโทษเก็บได้ครับลูกแรกของเจไรเดอร์
ช่องว่าง4คะแนนครับ10-6ครับ
ลูกที่2ก็เก็บได้ครับเจ ลุยเข้ามาด้านในสะบัดออกมานอกตั้งยิงไปลูกนี้ไม่ได้ครับม้วนออกมาเจจับอีกทีแล้วก็เรียบร้อยครับ2คะแนน ลากขึ้นมาเองด้านบนซ้ายหมุนมาแล้วทะลุเข้ามาวางด้านในลูกนี้เรียบร้อยคะแนนมาดูกันครับว่าอเมสจะเก็บได้ไหมครับลูกโทษ เรียบร้อยครับอเมส
สแลมเมอร์มีเอากึมลงมาครับ
ไม่ง่ายเลยครับ
ถือว่าช่วยป้องกันได้ดีครับทางสแลมเมอร์ครับเกมบุกไม่ได้เกมรับต้องเหนียวครับ
ไตเติ้ลให้มา ดูครับเจหมุนขึ้นขวาโอ้โห ดูครับยูได ชุดนี้นี่ออกสตาร์ทดีนะครับของทางสแลมเมอร์นั่นแหละครับโอ้โหยังไม่ทันขาดคำเนะครับโอ้หันไปมองซะด้วยขึ้นมาอีกทีโอกิโอกิหมุนมาลูกนี้แล้วขึ้นซ้ายเองบอลไต่ห่วงลงไป
ทำยังอยู่3คะแนนทูเปอร์นำอยู่ครับ
ดีมาตรงกลางเอวิสขึ้นได้ครับผ่านมือเจไปได้จังหวะนี้สวยครับ
เอวีดก่อนครับจังหวะนี้ครับ
โค้ชช็อปเดือดอะไรไม่รู้ครับตอนนี้
น่าจะเป็นที่เกมรับแหละครับที่คุยกันสื่อสารกันไม่ดีในทีมครับ
เหมือนไม่เข้าใจกันเองว่าใครจะป้องกันใครครับ ให้มาโอกะคืนกลับมาครับ ไถมาด้านในเจขึ้นขวาได้ครับเลยนะครับ โอกิออกมาขวา ที่ให้ออกมายังเล่นไม่ได้ครับสะบัดออกมาด้านบนมาโอกิต่อที่เจและเรียบร้อยเกมกันต่อนะครับ อยู่ได้ ให้ออกมาเอวิสโอ้โหปะทะเจแล้วได้เหลี่ยมดีครับจังหวะนี้เจล้มลงไปครับโอ้โห ให้มาด้านบนครับโอกิขวาไปที่โอกะ โยกหลบเข้ามาตรงกลางแล้ว floater เรียบร้อย
ทำได้ดี
ไปขวาเติมเต็มโยกหลบมาสวยและ jump shot มุมถนัดเรียบร้อยครับนะครับต้องห้ามล้ำแนวดิ่งนะครับอันนี้อันตรายนะครับ เก็บได้ครับอยู่ได้
น้องครีมครับ
เกวนพาบอลขึ้นมาครับให้มาที่ภูริ ดึงจังหวะ spin move มาแล้วโอ้โหมีผลักนิดนึงนะครับแต่มาทางขวาที่ออสการ์ คืนกลับมาเกวน ให้ออกมาภูริครับเล่นเร็วไม่ได้ครับ line up ชุดนี้ทางสแลมเมอร์นี่ตัวใหญ่กว่านะครับ เกวนลุยเข้ามาสวยครับลูกนี้ลุยเข้ามาด้านใน step back ยิง3โอ้โห สวยงาม
ว่างแล้วก็ step back มายิง3คะแนนครับช่องว่างตอนนี้เหลือ1คะแนนครับ
โอ้โหโตกลับขึ้นมาเร็วลูกนี้ไม่ได้คะแนนเจซ้ำได้ครับโอ้28-25ฮูเปอร์ให้ออกมาซ้ายกันเนอร์โอ้โหโล่งๆคนเดียวเรียบร้อยครับชว่าขยับ6คะแนนครับเหลือ5วินาทีเกวนดึงจังหวะลุยเข้ามาด้านในเกวนขึ้นเองไม่ผ่านเจแล้วซ้ำโดยภูริลูกนี้ได้ไหมไม่ได้ครับหมดครึ่งเวลาแรกครับ
นำอยู่ 31-25 ครับ
เอวิสลุยมาแล้วปะทะนิดนึงโอ้โหจังหวะชนนี่ โอกิ ทะลุเข้ามาด้านในปล่อยเองครับซ้ายลูกนี้โอ้โหบอลสกูลงไปครับ
ฟาว
ดึงจังหวะมาซ้ายก้าวขึ้นกลับมา เติมเต็ม ดูครับหลอกโอ้โหโดด2คนเลยครับสวยมากเจลูกนี้ เก็บ rebound อีกทีเอวิสผ่านมือเจอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ประสบลากขึ้นมาเร็วเลยครับไม่มีเจอยู่ด้านในรีบมาเลยครับโอ้โหจังหวะที่เจกำลังลงมาช้าๆครับ
แต่ฉวยโอกาสได้ดีมากครับอยู่ใดจังหวะที่ทะลุขึ้นไปตอนเจเนี่ย เพิ่งจะขึ้นแล้วไม่ได้บอลแล้วลงมาไม่ทันครับ
แต่บุกมาได้สวยครับจัง บอลอยู่ที่เอวิสครับ เอวิสเคาะมาเจอกับเจปะทะอีกแล้วขึ้นขวาลูกนี้ฟาวลงครับโอ้โห วิ่งแลบไปแต่ยังไม่ให้ครับลุยมาทางซ้ายทะลุเข้ามาตรงกลางแล้วค้างตัวปล่อยเองลูกนี้ลงอีกต่างหากครับ ทางซ้ายอเมสสะบัดออกมาขวาไม่ยิงครับไตเติ้ลลุยเข้ามาด้านในและ jump shot ตรงขั้นโทษลงไป
ทำได้ดีมาก
อเมสทะลุเข้ามาตรงกลางสะบัดคืนกลับมาไตเติ้ลยิงสวนไปลูกนี้โอ้โห บอลเป็นจัก เกวนพิงอยู่ครับ เกวน พยายามคลองบอลไว้แล้วหมุนมาขวาเจออาเมสจะให้กับภูริแต่ว่ายังมีกึมมาลองไว้ได้กึมดึงจังหวะนิดนึงให้มาเกวนยิงไกลซะเลยลูกนี้เรียบร้อยกลับมาครับกึมนิ่งๆนะครับ ช่วยทีมได้ดีมากภูริพิงมาได้เปรียบแล้วขึ้นขวาไม่ลงเก็บ rebound อีกทีขึ้นไปลูกนี้เรียบร้อยเลยครับลงมาตั้งแต่ต้น quarter แบบนี้ครับ อ้าวสวนกลับขึ้นมาลูกนี้เรียบร้อยครับ2คะแนนของฮูเปอร์เจออกไปขวาที่อาเมสลุยเข้ามาตรงกลาง1 2 9 ขาวางลงอีกแล้วครับจริงๆแล้วโตกลับขึ้นมาด้านบนกันเนอร์สำเร็จโทษได้ 100% เลยนะครับ free throw อาเมสยิงไกล3คะแนนไม่ได้เจเก็บ rebound ได้แล้วขึ้นเร็วทันทีเรียบร้อยเลยครับ นะครับ พอนำมานับลูกที่พลาดของลูกโทษนี่จะรู้เลยว่านักกีฬาเนี่ยสูญเสียแต้มสำคัญไปเยอะนะครับ เพนี้ต้องมีแต้มครับสวนกลับขึ้นมาอยู่ได้วางลูกนี้โอเค ลงไปครับไล่ขึ้นมาอีกอยู่ได้คอร์สหลบมา1 2 3ขึ้นวางเองเรียบร้อยไปออกมาที่โอกิออกมาขวา คาเนอร์ ต้องควบคุมสติให้ดีนะครับตอนนี้ทีมนำอย่างฮูเปอร์ แล้วยิงไกลโอ้โหอเมสจะดับฝันหรือเปล่าครับไล่อยู่ดีๆนี่มายกหลบเกวนแล้วให้มาที่อเมส ทะลุเข้ามาด้านในดีดออกซ้ายมาโอเคยังเล่นไม่ได้หมุนคืนกลับมาอาเมสกด3คะแนนลูกที่2โอ้โหม้วนออกมาเจหมุนหลอก1จังหวะแล้วขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับ5คะแนนรวดหลังจากขอเวลาน้ำไม่ได้เข้าทางอีกครับโอ้โหจบเลยครับแบบนี้ แรงเกินไปเข้ามาที่มือกึมอีกรอบหนึ่งแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับ สยามฮูเปอร์ครับเอาชนะสยามสแลมเมอร์ไปได้59-47 คะแนนครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าใครจะเป็น Player of the Game นะครับกับ ทีมชนะนะครับของสยามฮูเปอร์ครับ แล้วก็จะไปฟังสัมภาษณ์โค้ชของทีมสยามฮูเปอร์กันด้วยนะครับ